กิจกรรมเด่นองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ภาคเหนือบน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หัวหน้าฝ่ายจัดการสวนป่า สวป ติดตามการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ เมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายธวัชชัย พงษาปาน หัวหน้าฝ่ายบริหารจัดการสวนป่า สำนักวิจัยพัฒนาการจัดการป่าไม้อย่างยั่งยืน พร้อมด้วยคณะ เข้าตรวจติดตามการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อไม้สัก ที่งานสวนป่าแม่เมาะ องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตลำปาง ตามโครงการวิจัยเรื่อง การจัดการพันธุกรรมไม้สักสวนป่าเพื่อปลูกป่าเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน และได้ให้คำแนะนำในการดำเนินงานต่อไป โดยมีนายฤทธีกิ่งทับหลวงหัวหน้างานสวนป่าให้การต้อนรับ งานสวนป่าเวียงมอก ร่วมกับโรงเรียนเวียงมอกวิทยาจัดทำแนวกันไฟ เมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งานสวนป่าเวียงมอก องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตลำปาง ร่วมกับคณะครูและนักเรียนโรงเรียนเวียงมอกวิทยา ดำเนินการจัดกิจกรรมทำแนวกันไฟ เพื่อเป็นการป้องกันการเกิดไฟไหม้ป่า บริเวณแนวเขตพื้นที่สวนป่าที่ติดกับเขตโรงเรียน ระยะทางประมาณ สอง กิโลเมตร ซึ่งมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้จำนวน หกสิบห้า คน รองผู้อำนวยการองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ ร่วมต้อนรับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายถนอมศักดิ์เฉียบแหลม รองผู้อำนวยการองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ นายภพประภพลันพรัตน์ ผู้อำนวยการสำนักองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ภาคเหนือบน นายไพศาลชัยสาร ผู้จัดการองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตเชียงใหม่ ได้ร่วมให้การต้อนรับนายวราวุฒิศิลปะอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายและจังหวัดเชียงใหม่ ณ โครงการร้อยใจรัก อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ รองผู้อำนวยการองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ตรวจเยี่ยมงานสวนป่าแม่หอพระ เมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายถนอมศักดิ์เฉียบแหลม รองผู้อำนวยการองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ พร้อมด้วยนายภพประภพรันพรัตน์ ผู้อำนวยการสำนักองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ภาคเหนือบน และนายไพศาลชัยสาร ผู้จัดการองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตเชียงใหม่ ได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมและติดตามผลการปฏิบัติงานของงานสวนป่าแม่หอพระ และโรงผลิตปุ๋ยหมักจากวัสดุธรรมชาติในพื้นที่ พร้อมนี้ได้ให้คำแนะนำและข้อเสนอแนะในกระบวนการทำงาน รวมถึงแนวทางการดำเนินงานขอต่อใบอนุญาตปลูกสร้างสวนป่า ตามมาตรา ยี่สิบ ของพรบป่าสงวนแห่งชาติ สองพันห้าร้อยเจ็ด และการบริหารจัดการพื้นที่สวนป่า ผ่านงานมวลชนสัมพันธ์และกระบวนการมีส่วนร่วมกับชุมชน งานสวนป่าบ้านวัดจันทร์ ร่วมบริจาคถังน้ำ สื่อการเรียนการสอน และทุนอาหารกลางวัน เมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย หกสิบห้า งานสวนป่าบ้านวัดจันทร์ องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตเชียงใหม่ ร่วมกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และผู้มีจิตศรัทธา บริจาคถังเก็บน้ำ ชุดสื่อการเรียนการสอน และทุนอาหารกลางวัน ให้แก่โรงเรียนและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในพื้นที่ตำบลบ้านจันทร์ ตำบลแจ่มหลวง ตำบลแม่แดด อำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ ณ หอประชุมโรงเรียนมัธยมกัลยาณิวัฒนาเฉลิมพระเกียรติ ทั้งนี้งานสวนป่าเป็นผู้รับผิดชอบในการประสานงานระหว่างโรงเรียนในพื้นที่กับผู้ที่ประสงค์จะบริจาค งานสวนป่าแม่หอพระร่วมประชุมชี้แจงการขอต่ออนุญาตปลูกสร้างสวนป่า เมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสราวุธ คัมภีระ หัวหน้างานสวนป่าแม่หอพระ องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตเชียงใหม่ เข้าร่วมประชุมชี้แจงเหตุผลความจำเป็น ถึงการขอต่ออนุญาตปลูกสร้างสวนป่าและปลูกไม้ยืนต้นในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ตามมาตรา ยี่สิบ แห่งพรบป่าสงวนแห่งชาติ สองพันห้าร้อยเจ็ด ต่อเวทีประชุมประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ตำบลแม่หอพระ อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ผลการประชุมชี้แจง ในที่ประชุมไม่ขัดข้อง โดยให้งานสวนป่าสามารถดำเนินการยื่นมติเห็นชอบการขอต่อใบอนุญาตต่อเทศบาลตำบลแม่หอพระได้ตามระเบียบและกฎหมายต่อไป งานสวนป่าดอยบ่อหลวง ร่วมประชุมคณะกรรมการป้องกันไฟป่า เมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายชัยรัตน์ คู่เทียม หัวหน้างานสวนป่าดอยบ่อหลวง องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตเชียงใหม่ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์ป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ระดับตำบลบ่อหลวง และร่วมกิจกรรมรณรงค์ป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าและฝุ่นละอองขนาดเล็ก โดยมีนายสิทธิ์ วงศ์ม่าน นายอำเภอฮอดเป็นประธานในพิธี งานสวนป่าแม่ยาวแม่ซ้ายร่วมประชุมสภากาแฟ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายพลฤทธิ์ เตชะพี หัวหน้างานสวนป่าแม่ยาวแม่ซ้าย องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตลำปาง เข้าร่วมกิจกรรมสภากาแฟครั้งที่ สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีหน่วยงานกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นเจ้าภาพ ซึ่งเป็นการร่วมแลกเปลี่ยนและประชาสัมพันธ์การดำเนินงานด้านต่างๆของหน่วยงาน โดยมีนายภาสกรบุญยลักษณ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธาน ณ ศูนย์การเรียนรู้เทศบาลนครเชียงราย งานสวนป่าแม่หอพระร่วมกิจกรรมทำแนวป้องกันไฟ เมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสราวุธ คัมภีระ หัวหน้างานสวนป่าแม่หอพระ องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตเชียงใหม่ พร้อมเจ้าหน้าที่งานสวนป่า เข้าร่วมกิจกรรมทำแนวป้องกันไฟ ร่วมกับชุมชนหมู่หนึ่ง บ้านป่าเลา เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลแม่หอพระ และเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติศรีลานนา ณ บริเวณรอบพื้นที่แนวเขตป่าชุมชนบ้านป่าเลา หมู่หนึ่ง ตำบลแม่หอพระ อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อใช้เป็นแนวเขตป้องกันไฟป่าที่อาจเกิดขึ้น และเป็นกระบวนการสร้างความร่วมมือและก่อเกิดความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน สวนป่านครน่านร่วมกิจกรรมทำแนวกันไฟ เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวนป่านครน่าน องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตแพร่ ในนามที่ปรึกษาคณะกรรมการศูนย์คุมประพฤติภาคประชาชนอำเภอเวียงสา เข้าร่วมกิจกรรมทำแนวกันไฟ ณ ที่พักสงฆ์ห้วยวังคอก ตำบลขึ่ง อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน โดยมีนายจรัญต่างใจ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลขึ่ง เป็นประธาน พร้อมทั้งได้รับมอบเครื่องเป่าลมจากภาคเอกชนจำนวน สอง เครื่อง เพื่อสนับสนุนภารกิจป้องกันและควบคุมไฟป่าของสวนป่าต่อไป บริษัทซันวูดเดินทางมาศึกษาดูงานสวนป่าทุ่งเกวียน เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายภพภพ นันพรัตน์ ผู้อำนวยการสำนักองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ภาคเหนือบน นายเรวัตพิมสาร หัวหน้าฝ่ายจัดการสวนป่า นายสุชาติ ฐิติวรสกุล ผู้จัดการอปเขตลำปาง พร้อมด้วยงานสวนป่าทุ่งเกวียน ให้การต้อนรับคณะทีมงานจากบริษัทซันวูดเดินทางมาศึกษาดูกิจกรรมการปลูกสร้างสวนป่า และงานด้านการทำไม้ ณ งานสวนป่าทุ่งเกวียน อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง ผู้บริหารอปเหนือบน ร่วมกิจกรรมประกาศเจตจำนง เมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายภพภพ ลันพรัตน์ พร้อมด้วยนายคมจำปาวัน หัวหน้าฝ่ายจัดการผลผลิตและอุตสาหกรรมไม้ นายเรวัตพิมสาร หัวหน้าฝ่ายจัดการสวนป่า ร่วมกิจกรรมประกาศเจตจำนง สุจริต ด้านคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงาน และนโยบายต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันของออปพร้อมกันทั่วประเทศ โดยผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ออปเขตลำปางร่วมประชุมแก้ไขปัญหาหมอกควัน เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายเกรียงศักดิ์พยุงแสนกุล หัวหน้างานสวนป่าแม่จาง องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตลำปาง เป็นผู้แทนผู้จัดการองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตลำปาง เข้าร่วมประชุมศูนย์รวบรวมข้อมูลและสั่งการระดับจังหวัด ครั้งที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดลำปาง โดยมีนายสุรพลบุรินทราพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเป็นประธาน เพื่อให้การดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันของจังหวัดลำปาง ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพต่อไป งานสวนป่าแม่จางร่วมประชุมคณะกรรมการกำหนดราคากลาง เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายเกรียงศักดิ์พยุงแสนกุล หัวหน้างานสวนป่าแม่จาง องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตลำปาง ได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการกำหนดราคากลาง ขายทอดตลาดต้นไม้ในที่ราชพัสดุ ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมชั้น สอง อาคารสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่ลำปาง เพื่อตรวจสอบไม้สัก และพิจารณากำหนดราคากลางสำหรับขายทอดตลาดต่อไป ผู้อำนวยการสำนักองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ภาคเหนือบน ร่วมพิธีทำบุญเปิดป้ายสำนักงานทสจลำปางแห่งใหม่ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายภพภพ ลันพรัตน์ ผู้อำนวยการสำนักองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ภาคเหนือบน พร้อมด้วยผู้บริหาร ผู้จัดการองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตลำปาง หัวหน้างานสวนป่า และหัวหน้างานแผนงานอปเขตลำปาง มอบของที่ระลึก และร่วมทำบุญพิธีเปิดป้ายสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดลำปางแห่งใหม่ ณ อาคารสำนักงานซึ่งตั้งอยู่ที่ถนนพหลโยธิน อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง งานสวนป่าแม่เมาะร่วมสร้างฝายชะลอน้ำ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งานสวนป่าแม่เมาะ องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตลำปาง ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านดง และหน่วยงานโดยรอบสวนป่า ร่วมจัดกิจกรรมทำฝายชะลอน้ำจำนวนหนึ่งฝายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บ้านหัวฝาย หมู่หนึ่ง ตำบลบ้านดง อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง สทอ ร่วมกิจกรรมจิตอาสา เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนพัฒนาธุรกิจและอุตสาหกรรมไม้ ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในโอกาสวันสำคัญของชาติไทย ซึ่งได้ร่วมขัดล้างพื้นเพื่อทำความสะอาดบริเวณโดยรอบวิหาร วัดพระธาตุปูแจ หมู่สี่ ตำบลบ้านเวียง อำเภอร้องกวาง จังหวัดแพร่ โดยมีนายกล้านรงค์ พงศิทธิคุณ นายอำเภอร้องกวางเป็นประธานในพิธี งานสวนป่าแม่หอพระ ร่วมประชุมขอมติการต่อใบอนุญาตปลูกสร้างสวนป่า เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสราวุธ คัมภีระ หัวหน้างานสวนป่าแม่หอพระ องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตเชียงใหม่ ได้เข้าร่วมประชุมเพื่อขอมติขอความเห็นชอบ และนำชี้แจงเหตุผลความจำเป็นของการต่อใบอนุญาตทำการปลูกสร้างสวนป่า หรือปลูกไม้ยืนต้น ภายในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่แตง ตามมาตรา ยี่สิบ แห่งพรบป่าสงวนแห่งชาติ สองพันห้าร้อยเจ็ด ของงานสวนป่าแม่หอพระ ในพื้นที่ของเทศบาลตำบลแม่หอพระ ต่อการประชุมสภาเทศบาลตำบลแม่หอพระ สมัยสามัญสมัยแรกครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ อาคารอเนกประสงค์เทศบาลตำบลแม่หอพระ โดยสภามีมติให้ความเห็นชอบให้งานสวนป่าใช้ประโยชน์พื้นที่ตามมาตรา ยี่สิบ เป็นคะแนน เก้าต่อหนึ่ง เสียง และให้งานสวนป่าแม่หอพระสามารถดำเนินการตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องต่อไปได้